พื้นฐาน Option อย่างแรกที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก็คืออะไรรู้ไหมครับก็คือคำว่า Option คืออะไร ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากถึงมากที่สุดเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่เข้าใจคำว่า Option คืออะไร นะครับไม่เข้าใจว่า Option คืออะไร บอกเลยว่าไม่มีทางที่จะไปต่อได้อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมผมก็รู้จัก Option มาตั้งแต่เข้าตลาดแรกๆเลยครับช่วงแบบ10 ปี 11 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้จัก Option กันมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราไม่ได้เข้าใจแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เข้าใจว่า Option คืออะไร ผมเห็นได้เขาแทงขึ้นแทงลงกันแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อ Option กัน มันก็ดูดีเนาะใช้ตังค์น้อยกำไรอะไรนะ เขาจะชอบท่องกันว่ากำไรไม่จำกัดขาดทุนจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ถ้าเรา ไปท่องจำตรงนั้นหรือเราไปเข้าใจแบบนั้นเราจะไม่มีทางเข้าใจเรื่องของการประยุกต์ใช้ Option เลยดังนั้นย้ำอีกทีว่าตรงนี้สำคัญนะครับว่า Option คืออะไรนะเรามาทำความเข้าใจพร้อมๆกันนะครับ Option นะครับ การเทรด Option คือการเทรดสัญญาสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตซูมเนาะ คือการเทรดนะครับสัญญาสิทธิ์นะครับมันคือการมัน Option คือเป็นสัญญานะครับ เกี่ยวกับสิทธิ์ในการได้สิ่งที่ต้องการ หรือประกันว่าเราจะได้สิ่งที่ต้องการตามที่ตกลงกันไว้ นะครับ ขยายความอีกนิดนึงนะครับ Option คือสัญญานะครับคือสัญญารูปแบบหนึ่งที่ผู้ขายให้สิทธิ์แก่ผู้ซื้อ นะครับเพื่อที่จะทำการซื้อหรือขายสินค้าที่ตกลงกันไว้ นะครับ เพื่อที่จะทำการซื้อหรือขายสินค้า นะครับราคาปริมาณและระยะเวลา นะครับที่ตกลงกันไว้อย่างชัดเจน ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินค่าทำสัญญานี้ ไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ผู้ซื้อสามารถมาใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้สิทธิ์ในสัญญาตัวนี้ก็ได้ ถ้าผู้ซื้อขอใช้สิทธิ์นะครับผู้ขายออปชั่น จะต้องทำตามสัญญาหรือ commitment ที่ให้ไว้เท่านั้น นะครับ ถ้าฟังแบบนี้ก็จะงงเนาะแต่ถ้าคุณเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าคุณเข้าใจออปชันแล้วคุณมาอ่านประโยคเนี่ยคุณจะ get มากขึ้นแล้วก็ต่อยอดได้มากขึ้นนะครับย้ำว่าออปชันไม่ใช่การแทงขึ้นแทงลง นะครับออปชันคือประกันหรือสัญญานะครับเป็นการประกันว่าผู้ซื้อจะได้ในสิ่งที่ต้องการเสมอ นะครับ แค่นั้นเองนั่นคือการประกัน เนาะถ้าใครยังไม่เข้าใจยังไม่เห็นภาพนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างออปชันอย่างหนึ่งนะครับก็คล้ายกับออปชันที่เราเทรดกัน นะในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นก็คือใบจองคอนโดครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงเรื่องใบจองคอนโดก่อน นึกภาพนะทุกคนอาจจะเคยไปจองคอนโดหรือศึกษาเรื่องการจองคอนโดนะครับอยากให้นึกภาพตามเนาะเวลาที่เราไปจองคอนโดนะครับเราไปดูคอนโดเราไปถูกใจคอนโดหลังหนึ่งมากมากเลยเราถูกใจคอนโดหลังนี้มากๆนะครับเราไปดูแล้วไปลองจอดรถแล้วไปลองดูห้องแล้วไปดูบรรยากาศแล้วส่วนกลางเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเราทำการบ้านมาอย่างดีแล้วเราถูกใจแล้วที่ราคาเท่าไหร่ นะครับเราสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการที่เราจะทำสัญญา option เอาไว้ นะครับ การทำสัญญา option ครั้งนี้ของเราก็คือ เราครับก็ไปทำสัญญากับผู้ขายเราเป็นผู้ซื้อเนาะ เราไปทำสัญญากับผู้ขายนะครับว่า เราเนี่ยต้องการห้อง1ห้องสินค้าก็คือห้องคอนโด จำนวนก็คือ1ห้องนะครับที่ราคานะครับก็ตกลงกันไว้เช่นที่ราคา1ล้านบาท และ เดี๋ยวเราพร้อมจะมาซื้อวันไหน นะครับเราทำสัญญาว่าเรามีเงินแน่ๆแหละ1ล้านแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้วันนี้ เราก็เลยทำสัญญาเอาไว้เราก็จะได้ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องจ่ายเงินค่าสัญญาไปก่อนถูกต้องไหมครับ เราจ่ายเงินค่าสัญญาไปก่อนเนาะหลังจากนั้นเราก็จะได้ใบสัญญามาใบหนึ่งนะครับใบสัญญามาใบหนึ่งที่มีมูลค่าเท่ากับเงินที่เราจ่ายออกไปสมมติว่าค่าทำสัญญา 10,000 ก็ใบที่ทำสัญญา 10,000 โอเคก็เราจะได้ใบสัญญาใบหนึ่งใช่ไหมเราเรียกว่าใบจองใบจองนั้นมีมูลค่านะครับถูกต้องไหมเพราะว่าเราจ่ายเงินไปก่อนค่าใบจองนั้นซึ่งใบจองนั้นจะเป็นสิทธิ์อำนาจให้เรานะครับในการ มาเรียกร้องซื้อนะครับห้องนี้ แล้วผู้ขายไม่มีสิทธิ์ขายให้ใครแล้วนอกจากเราถูกต้องไหมครับเพราะทำสัญญาไว้แล้วแต่ผู้ซื้อ มีสิทธิ์ที่จะไม่ไปเอาห้องก็ได้ แล้วยอมโดนยึดค่าทำสัญญา เนี่ยคือ option แบบหนึ่ง ถูกต้องไหมครับ มันเหมือนกับสัญญา option ถามว่าเหมือนยังไง มีใครไม่เข้าใจเรื่องของสัญญาใบจองคอนโดไหม ใบจองคอนโดเนาะถ้าคิดถึง option แล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรคิดภาพไม่ออกว่ามันคืออะไรก็ให้คิดถึงใบจองคอนโดไว้ครับ เราก็จะไปทำสัญญาแบบนั้น ทีนี้พอไปถึงเรื่องของ option ตัวอย่างที่2ครับเวลาเราเทรด option เราก็จะเจอคำนี้เนาะ Long call option นะครับ BTC 1 unit strike price 50,000 premium 3,000 expire date วันนั้นวันนี้ นะครับexpire date วันที่31เดือน12นะครับ31ธันวา เนาะ ตัว option เนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่ามันเหมือนกับใบจองคอนโดอ่ะคุณลองดูนะ มันคือการประกันนะครับสิทธิ์ที่จะซื้อ BTC เนาะสิทธิ์ที่จะซื้อ BTC จำนวน1 unit นะครับที่ราคาเท่าไหร่ที่เราตกลงกันไว้ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อวันนี้ สิทธิ์เนี่ยนะครับสิทธิ์เนี่ยเราจะไปซื้อวันที่31ธันวาคม นะครับโดยทั้งหมดเราจ่ายเงินค่าประกันหรือค่าสัญญาตัวนี้ไว้ 3,000 เหรียญ เห็นไหมครับว่า Option คืออะไร Option มันคือใบจองนะครับมันคือใบจองใน Option มีหลายแบบนะครับ Long Call Option มันคือการที่เราซื้อใบจอง ลักษณะการใช้งานคือการที่ถ้าเราอยากได้ BTC ที่ราคาเราอยากได้ BTC ที่ราคา 50,000 จำนวน1 unit นะครับแต่เรายังไม่มีตังเราจะมีตังวันที่31เดือน12เราจะมาใช้ Option เพื่อจองไว้ก่อน นะครับนั่นคือ Option นั่นคือความหมายของสัญญา Option ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมเนาะว่า ถ้ายังไม่เข้าใจก็ ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่างงนะครับก็ยังไม่ต้องตกใจนะให้ลองถามดูนะครับตัวสัญญา Option ก็จะเป็นอะไรที่ เราไม่ค่อยคุ้นชินโดยเฉพาะในเรื่องของการเทรดนั่นเองนะ ทีนี้พื้นฐานต่อไปที่เราจะมาคุยกันนะครับ พื้นฐานต่อไปที่เราจะมาคุยกันก็เป็นเรื่องของคำศัพท์ต่างๆที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Option นะครับว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างมันคืออะไรนะครับเพื่อที่จะเดี๋ยวเราจะได้คุยกันรู้เรื่องใน section ถัดๆไปหรือในตอนต่อๆไป นะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า Option คืออะไรนะครับมันคือสัญญามันคือใบจองเนาะ เราก็มาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราพูดถึง Option หรือคนที่เทรด Option เนี่ยคุยกันเนี่ยเราก็จะได้ยินศัพท์ประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆ Option มีเยอะนะครับมีสิ่งที่เราต้องรู้หรือศัพท์ที่เราต้องรู้เยอะมากเลยแต่ว่า ผมจะบอกว่าที่สำคัญเนี่ยมันมีแค่1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนี้ก่อน คุณยังไม่ต้องไปลงรายละเอียด detail ลึกมากๆแต่เดี๋ยวจะอธิบายพอสังเขปว่ามันคืออะไร นะครับอย่างแรกเวลาคนเทรด Option คุยกันเนี่ยเขาก็จะคุยถึงเรื่องของ long กับ short นะครับ long กับ short คำนี้เนาะเราก็จะได้ยินบ่อย long กับ short long กับ short ก็เป็นคำที่แสดงถึงสถานะนะครับ ของตัวผู้ถือ Option ว่าเขาอยู่ในสถานะไหน long ก็คือสถานะของผู้ซื้อ short ก็คือสถานะของผู้ขายนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นใบจองเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ long ก็คือคนที่จะไปซื้อคอนโด short ก็คือเจ้าของคอนโดนะครับที่ให้สิทธิ์ในการทำประกันกับเราเอาไว้ นะครับประมาณนี้ คำต่อมาที่เราจะได้ยินก็คือ call กับ put นะครับก็คือ call กับ put เนาะซูมนิดนึงเนาะ ก็คือคำว่า call กับคำว่า put นะครับที่เราจะได้ยินเสมอ นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเป็นใบจองคอนโดเนี่ยเรามีสิทธิ์เป็นได้แค่ เรามีสิทธิ์แค่ซื้ออย่างเดียวถูกต้องไหมครับเราต้องเป็นผู้ซื้ออย่างเดียว นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างนิ่ง แต่ว่าในตลาดการเงินหรือในตลาด ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในตลาด BTC ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยนะครับ การจองเนี่ยมันมีสิทธิ์ในการจอง2แบบ คือสิทธิ์ในการซื้อกับสิทธิ์ในการขาย call ก็จะเป็นสิทธิ์ในการซื้อนะครับตัว put ก็จะเป็นสิทธิ์ในการขายนะครับ ตรงเนี้ยที่อธิบายให้ฟังเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า call คือแทงขึ้น put คือแทงลง นะครับทุกคนก็จะหลายคนอาจจะจำกันว่าเอ้ย long call คือแทงขึ้น long put คือแทงลง นะครับ short call คือแทงลง อะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปจำแบบนั้น แนะนำให้จำแบบนี้จำแบบนั้นถูกไหมถูกครับไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่มันถูกแค่บางส่วนนะครับไอ้แทงขึ้นแทงลงอ่ะมันถูกแค่บางส่วนมันเขาก็จะไปอ้างอิงมาจากตัวของ Payoff chart ตรงนี้แหละ มันถูกแค่บางส่วนนะครับแต่ถ้าคุณจำแบบนั้นแล้วคุณติดแบบนั้นคุณจะไปต่อไม่ได้ เพราะคุณจะติดอยู่กับ loop ของการแทงขึ้นแทงลง จะเอามาใช้ในการวางกลยุทธ์ไม่ได้ นะครับต่อมานะครับก็คุณก็จะได้ยินคำว่า strike price Strike price คืออะไรก็คือราคาที่เราตกลงกันแหละครับว่าเราจะซื้อหรือขายที่ตรงไหน นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น expire date วันหมดอายุบางที่ก็จะใช้ว่า date of expire contract date อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้เข้าใจว่ามันคือวันหมดอายุนะครับหรือวันนัดชำระนะครับสัญญานั่นเอง นะถ้าเป็นใบจองก็คือวันที่เราจะไปจ่ายเงินสดให้เขาเพื่อให้เขาโอนห้องให้เรา นะครับ option เองก็เหมือนกันมันก็คือการวันที่จะต้องมาเคลียร์ของกันนะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมา contract size อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับนั่นก็คือขนาดของสินค้าที่เราจองเอาไว้นะครับขนาดของสินค้าที่เราจองกับราคาพรีเมียมคนละอย่างกันนะครับเพราะอย่างต่อไปเราก็จะมาคุยถึงเรื่องของราคาพรีเมียม Premium Price นะครับใช้คำว่า Premium Price มันคือมูลค่าของใบจองหรือ option นั่นแหละ ถ้าใครเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของใบจองคอนโดจะรู้ว่ามันซื้อขายได้ แล้วมันทำกำไรได้นะครับ Premium Price เองก็เหมือนกันนะครับ มันเลยเป็นราคาของพรีเมียมราคาของ option ที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้นะก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของคำว่า Payoff Chart นะครับ ถ้าเราคุยถึงเรื่องของ Payoff Chart นะครับเราก็จะคุยถึงเรื่องนี้ มันหมายถึงชาร์ตนะครับที่ แสดงผลคร่าวๆนะครับในวัน สิ้นสุดสัญญาว่านะครับ ในวันสิ้นสุดสัญญานั้นน่ะ ผลการลงทุน ผล ของ option ที่จะเกิดขึ้นจะออกมาในลักษณะใด นะครับ มันเอาไว้ดูคร่าวๆนะฮะอันนี้เตือนไว้ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหาถัดไปว่า อย่าไปยึดติดกับ Payoff Chart มากนักนะครับมันเอาไว้ ช่วยดูช่วยประกอบในการวางแผน แต่คุณอย่าไปยึดติดกับ Payoff Chart เพราะว่าบาง Payoff Chart อ่ะบางครั้งมันก็ไม่ได้บอกว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยมันคืออะไรยกตัวอย่างเช่นอันนี้พอร์ตหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูพอร์ตขำๆผมลองทำเล่นเอาไว้ ถ้าคุณดู Payoff Chart สำหรับคนดูเป็นแล้วนะ คุณจะงงว่า ผมทำอะไรของผมวะ Payoff Chart มันออกมาในลักษณะเนี้ย นึกออกไหมครับแล้วคุณก็จะมองว่า มันไม่มีความคุ้มค่าเลย ที่จะทำแบบนี้ มันไม่มีความคุ้มค่าเลยที่จะทำแบบนี้แต่ว่า ลึกๆแล้วครับ ตัว strategy เนี่ยมันไม่ได้ให้ผลตอบแทนตาม payoff chart ผลตอบแทนที่ผมต้องการนะ มันมีรายละเอียดลึกกว่านั้นก็อยากให้เข้าใจแค่ว่ามันคือ ชาร์ตที่เอาไว้ช่วยในการออกแบบหรือวางแผนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาเรียนกันด้วยตรงนี้ นะประมาณนี้ โอเคนี่คือสิ่งที่ต้องรู้นะครับเกี่ยวกับ สัญญา Option นะครับส่วนเรื่องของ ต่อไปเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้คุณอาจจะยังไม่ต้องทำความเข้าใจตอนนี้ก็ได้ก็จะเป็นเรื่องของOTM ATM ITM อันนี้ง่ายเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับช่วงท้ายเนาะเรื่องของ time value นะครับก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้นะครับแค่ให้รู้ไว้ว่าสัญญา Option นะครับยิ่งใกล้วันหมดอายุมันก็จะยิ่งด้อยมูลค่าลง ก็เหมือนใบจองแหละครับพอวันจะส่งมอบแล้วใกล้วันจะส่งมอบแล้วมันจะไม่ค่อยมีใคร อยากได้หรอก นึกออกไหมเพราะมันเตรียมตัวไม่ทัน เนาะประมาณนี้ IV Implied Volatility ลิ้นพันกัน IV นะครับ Implied Vol ก็จะมีหลายคนพูดเนาะมันก็คือค่าความผันผวนนะครับที่เขาแสดงถึงความผันผวนของราคาพรีเมียม ตัวนี้ก็จะใช้บอกนะครับ เรื่องของ ความถูกแพงของราคาพรีเมียมตอนนี้ ว่ามันอยู่ในโซนที่ถูกหรือว่าแพงหรือเหมาะสมกับช่วงราคาหรือระยะเวลานี้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสนะครับขนาดนั้นแบบว่าเฮ้ยพลาดจุดเดียวแล้วเราจะขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังไม่ต้องจำเป็นก็ได้และในส่วนของการที่เราจะคุยกันใน3สัปดาห์นี้นะครับก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ค่าพวกนี้แต่ถ้าศึกษาลงไปลึกแล้วไอ้พวกนี้จะช่วยทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นเล็กน้อย นะครับต่อมาก็เป็นพวกค่ากรีกนะครับอันนี้ลืมพิมพ์ ค่ากรีกเนี่ยเราก็จะได้ยินว่าเดลต้าทีต้าเวก้า อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ มันก็เป็นเหมือนของ Implied Vol คือเป็นค่าที่เอาไว้คำนวณนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของราคาพรีเมียม ซึ่งผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมัน <laughs> แล้วก็ยังยืนยันว่าลองเทรดมาปี 2 ปีแล้วเนี่ย เทรดจริงนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้มากเท่าไหร่นะครับ แทบไม่ต้องรู้เลยด้วยซ้ำก็ได้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Margin นะครับ ตรงเนี้ยยังไม่ต้องเข้าใจมันก็ได้ ถ้าเราจะไป overfitting จริงๆ หรือไป fitting ตัวของสัญญาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักกัน แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเวลาการเทรดเวลาทำสัญญาเนี่ยนะครับ ในฝั่งของผู้ซื้อเนี่ย margin น่ะมันคิดง่าย เพราะมันจ่ายตังค์ออกไปก่อน แต่ฝั่งของผู้ขายหลายคนจะชอบจำติดตาติดใจไว้ ทุกคนจำไว้ ทุกคนไม่ใช่ทุกคนเนี่ย หลาย ๆ ที่เขาสอนว่าขาย option นะ short option เราต้องได้ตังค์กลับมาเลย ไม่ใช่นะครับ เราได้ตังค์เสมือน แต่เรามี margin ถ้าเราไม่มีของค้ำนะเดี๋ยวจะทำความเข้าใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็เล่าไปฟังไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ต้องลงรายละเอียดลึกก็ได้เนาะประมาณนี้